ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ห้องสมุดของเราค่ะ ต้องการจะยืมหนังสือหรือใช้บริการห้องสมุดต้องทำอย่างไร มาดูขั้นตอนง่ายๆกันเลยค่ะ ขั้นตอนการใช้บริการ ห้องสมุดเปิดให้บริการวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 8 โมงครึ่งถึง 5 โมงเย็น หยุดให้บริการในวันเสาร์ วันอาทิตย์ และวันหยุดนักขัตฤกษ์ หากต้องการยืมหนังสือต้องสมัครสมาชิกก่อน ทุกคนสามารถสมัครสมาชิกได้ฟรี ยืมหนังสือได้ทันที ง่ายและรวดเร็ว การยืมหนังสือยืมได้ครั้งละ 7 เล่ม และสามารถยืมได้นาน 7 วันค่ะ ส่วนการคืนหนังสือนำมาคืนได้ที่ห้องสมุดค่ะ หากไม่สะดวกมาห้องสมุด จะนำไปคืนด้วยตนเองที่บ้านหนังสือชุมชนใกล้ๆบ้าน หรือติดต่อสอบถามกับห้องสมุดผ่านระบบออนไลน์ก็ได้เสมอเลยค่ะ คืนหนังสือช้าก็ต้องปรับด้วยการทำจิตอาสากับห้องสมุดนะคะ <laughs> บ๊ายบาย